คลิปนี้มีเนื้อหาที่ค่อนข้างล่อแหลมนะครับ อายุต่ำกว่า สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำนะ
เข้าไปกินข้าวต้มกันไหมล่ะ อ๋อ เมื่อกี้ครับ อ้าว มาสเตอร์ฉันขอโทษ ฉัน ฉัน ฉันเซ่อซ่าเองน่ะ ก็เดี๋ยว คุณก็เลอะแล้วก็เดี๋ยวฉันอาบน้ำไปด้วยเลยแล้วกัน เฮ้ย จริงเหรอ เอาต้องเก็บอาการ
เข้าสิ
อ๋อ ได้ได้เลยครับ ได้เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Master ATM นะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมใน Village Rhapsody นะครับ หมู่บ้านอลเวงนะครับ ส่วนคนก็
ไม่ไม่ให้
โครงเครงกันไปวันๆนะครับ
ไม่ให้มา
เฮ้ย
มอะไรอะมหนึ่งมสองมสาม
โอเค สวัสดีครับ คุณผู้ชาย สวัสดีครับ คุณผู้หญิงเป็นไหนครับ <laughs> เฮ้ย ฉันเห็นหัวหน้าออกมาจากบ้านแม่ม่ายเมื่อวันก่อนอ่ะ อืม เขาดูมีความสุขจัง เฮ้อ อนิจจานะ
ไป
อะไรของมึงวะแว่น คุณนายครับ สวัสดีครับ เฮ้ย มาสเตอร์ เอ ที เอ็ม มานี่ได้ตลอดเวลาเลยนะ ที่เขาไม่อยู่บ้านนะ โอเคครับคุณนาย ไอ้หนู ไอ้หนู เรียกกูว่าพ่อ <laughs> น้ำหอมของป้าแคทเธอรีนหอมจัง ผมน่ะชอบมันจริงๆ อืม พี่ก็ชอบไอ้หนู เฮ้ย ยอด ได้ปลาคือลือมา ตกปลาหน้าบ้านได้นี่หว่า เฮ้ย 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 ใครเอาวิดีโอมาทิ้งวะ งี้ต้องไปเปิดดูกันหน่อยแล้ว มันคืออะไรอ่ะ ตอนนี้คืออะไร ทักษะการเพาะพันธุ์แมลง เฮ้ย เชี่ย เราจะได้กลายเป็นเศรษฐี
แหละเล่นต้อง
ทักษะการเพาะพันธุ์แมลงเลยนะเว้ย
โอเคเข้าใจแหละทีนี้ก็คือแบบโอเค
ฮะ
โอเค
ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ไม่ โอ้ shit เออ อย่างนี้ก็ได้ด้วยเว้ย อ่า เดี๋ยวมันจะน่าปวดหัวหน่อยไง เรา เรา ไม่มีวิธีการเพาะพันธุ์แมลงจริงๆเหรอ
จะไปไหนนะ
เฮ้ยแคทเธอรีน ผมได้แล้วนะของอ่ะ นี่ครับข้าวสาลีของคุณ ขอบคุณนะมาสเตอร์ สำหรับข้าวสาลีนะฉันแน่ใจว่าลูกไก่นะจะต้องโตเป็น พ่อไก่แม่ไก่ที่ดีแน่ๆเลย ยังไงก็ตามตอนนี้ฉันทำซุปเอาไว้นะมาสเตอร์ อืม เข้าไปกินข้าวต้มกันไหมล่ะ อ๋อ สาวเขาชวนมากินครับ อ้าว เฮ้ย เออเออฉัน ฉัน มาสเตอร์ ฉันขอโทษ ฉัน ฉัน ฉันเซ่อซ่าเองน่ะ โอ้แย่แล้วเลอะหมดเลยมาสเตอร์ เดี๋ยวฉันจะไปอาบน้ำแล้วล้างออกให้คุณนะ โอเคไหม อ่า โอเคฮะ ได้ได้ได้ ก็เดี๋ยว คุณก็เลอะแล้วก็เดี๋ยวฉันอาบน้ำไปด้วยเลยแล้วกัน เฮ้ย จริงเหรอ เอา ต้องเก็บอาการ อ๋อ ได้ ได้เลยครับ ได้เลย ก็ผมก็ไม่รังเกียจหรอก รบกวนด้วยครับ เมื่อก่อนนะสามีของฉันเคยกลับจากเหมืองด้วยเสื้อผ้าที่เปื้อนน่ะ ฉันมักจะซักให้เขานะ อย่ากังวลเลย ฉันรับรองว่ามันสะอาดแน่นอน ถ้าคุณซักแค่เสื้อผ้าน่ะ ผมก็กังวลนะฮะแคทเธอรีน โอ้ยเช็ดเค ผมรู้สึกกระชุ่มกระชวยเหลือเกินตอนนี้ ผมรู้สึกเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลก อืม อ้าวขอโทษครับแคทเธอรีน ผมคิดดังไปหน่อยฮะ <laughs> ไม่เป็นไรมาสเตอร์ ฉันยอมรับนะ ฉันก็รู้สึกดีกับคุณ อุ้ย คิ้วปากเลยจักรจี้ เย็นเค เชียร์แม่งโรแมนติกศาสตร์ คุณอยู่คนเดียวน่ะ คุณเหงาไหม พูดไม่ได้ว่าผมไม่ได้เหงาฮะ ก็เล็กน้อยฮะ ผมก็มีความเหงาอยู่บ้าง แล้วต่อจากนี้คุณจะช่วยผมเรื่องนี้ไหมล่ะ อื้อหือ เฮียแม่ง ของจริงว่ะ คือในความเป็นจริงแล้วแม่ไม้ก็ไม่ได้ต้องการผู้ชาย ไม่ต้องการที่พึ่งทางใจหรอกครับ แต่ว่ามันก็ดีไง ถ้าจะมีใครสักคนมาคุยให้กระชุ่มกระชวยหัวใจนะ เฮ้ย ผมอดใจไม่ไหวจริงๆที่จะ เอื้อมมือเข้าไป เฮ้อ แคทเธอรีน ผมขอโทษ โอ้ มาสเตอร์ ฉัน ฉัน ฉันเกรงไปหมดเลย มาสเตอร์ ฉันเขิน ช่วยทำให้ท่าน ฉันผ่อนคลายทีนะ ยากชิบหายเลย กูจะต้องทำยังไงให้มันสื่อสารลงไปได้วะ โอ้โห บทนี้มันดูแบบ เฮ้ย แม่ง feel good ว่ะ เฮ้ย แม่งดูโรแมนติกมากอ่ะ เอ้ย เรา ถ้าเรามองข้ามเรื่องของไอ้สิบแปดบวกไว้นะ มัน มัน มันเป็นแบบ มันเป็น feel feel good อะ บอกเลยแบบ โอ้โห ใครได้ feel นี้คือ feel good อะ นะครับ หนึ่งคนก็หนึ่งเรื่องราวไป <sighs> ครั้งนี้ผมไม่ได้พลาดพลั้ง จริยธรรมของผมไม่ได้เสื่อมคลาย จริยธรรมของผมไม่ได้ถดถอย ผมไม่ได้ถูกหลอก ผมไม่ได้เป็นเหยื่อของใคร ผมนั้นน่ะชอบแคทเธอรีนจริงๆ น่าเสียดายที่เธอน่ะ ก็ยังคงไม่อาจลืมแฟนเก่าของเธอ แต่ณจุดๆนี้ผมก็โอเคในความสัมพันธ์ของเรานะ ขอบคุณเธอมากแคทเธอรีนที่ทำให้ผมรู้ว่า ของดีนั้นเป็นยังไง <laughs> โคตรเหี้ย เก็บข้าวโพดดีกว่ากูเสียเวลา โอเคเราไปดูวัวบ้านคุณนายก่อนดีกว่า คุณนายครับโอ้คุณนายเลี้ยงวัวอยู่เหรอพอดีเลยโอ้สวัสดีมาสเตอร์เธอก็มาทำธุระเกี่ยวกับวัวเหมือนกันเหรอใช่แล้วครับคุณนายเดี๋ยวผมขออนุญาต
แต่แบบว่า
เอ่อคุยกับวัวคุณนายหน่อยนะครับ
โอเคแบบเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอะคือเขาแบบใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นอะมันไม่ต้องแบบ
เฮ้ย
ไปอย่างนั้นก็ได้ปะเก็ตปะ คือแม่เป็นยังไงก็ต้องเป็นแบบนั้นอะเลยรู้สึก
โอ้เต็มคาราเบล โอ้พระเจ้า นี่มัน
อะไรอะเขาว่าสวดมนต์ใช่ไหมอ๋อไม่รู้
นอนวัว อืม
ที่ก่อนนอนนี่พี่ต้องไปสวดมนต์
ดาหลอกหน่อยคุณมาสเตอร์ถ้าคุณให้หญ้าฉันน่ะฉันก็จะกินหญ้าแล้วก็จะมีนมเยอะนะอ่ะแฮปได้ด้วยเย็ดเคเมาแล้วอะไรก็ได้สินะ
แต่แบบว่าพี่ไปไม่ได้
ไม่เป็นไรนะเจ้าวัวโอ้นมฉันช้ำไปหมดแล้วให้ฉันพักหน่อยนะ
ใส่โน้ตด้วยไงแบบใส่ใส่โน้ต
เรามาคุยกับเจ้าลาก่อน
อีเมลนี้อะไรเงี้ยแบบรหัสนี้อะไรเงี้ย
ฮะอ๋อฤทธิ์ยายังอยู่เราคุยได้หมดเลยเว้ยอ่าเจ้าลาฉันบอกเขาแล้วนะว่า
พี่โป๊
ฉันไปเจอเธอน่ะโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะฉันจะได้ไม่ต้องวิ่งหนีรอบๆแล้วถ้าฉันหิวฉันก็จะไปหาหญ้ากินนอกถ้ำ แต่จริงๆแล้วฉันชอบแครอทมากกว่าน่ะอีกแล้วอยากได้แครอทอีกแล้วเจ้าลา
เออใช่พี่ก็บอก
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวฉันจะไปหามาให้แล้วกัน
อ๋ออ๋อครับครับครับเธอโอเคครับ ครับเธอ
ว้าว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 ข้าวโพดออกแล้ว เยี่ยมไปเลย
โอ้ ก็ลูกดี โอ้ย ครับอ้วน
ว้าวได้ข้าวโพดตั้งสามสิบอันแน่ รีบไปดีกว่า
ไม่เข้าครับ เออโอเค
อ่า
ครับ
แอนนาแอนนาสวัสดีฉันเอาข้าวโพดมาให้เธอแล้วนะยอดเยี่ยมไปเลยในที่สุดเราก็ทำสำเร็จนะทีนี้เราก็เอาไปให้ลุงฟรองก์กันดีกว่า
ใช่ปะ
โฮโฮโฮนี่ปลูกในแปลงของฉันอย่างนั้นเหรอฉันดูแลผืนดินมาทั้งชีวิตน่าเสียดาย ที่ได้เห็นตอนที่มันถูกทิ้งน่ะตอนนี้ฉันดีใจมากที่ฉันได้เห็นพื้นที่ของฉัน
คนละกันที่ร้อนตัว
ได้รับการดูแลอีกครั้ง ขอบคุณมากนะหนุ่มน้อยในอนาคตอ่ะนายอยากจะปลูกอะไรบนเนี้ยที่ของฉันน่ะนะนายก็ปลูกเอาเลย แหมไม่คิดว่านายจะทำเกษตรกรรมได้เก่งขนาดนี้นะฉันจะทิ้งที่ดินของลุงฟอกไว้ให้นายทำงานแล้วกัน
ก็คือนอนอยู่นอกห้องอยู่
อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับ เป็นกำลังใจง่ายๆโดยการคอมเมนต์ใต้คลิปนะสำหรับคลิปนี้นะครับผม Master ATM ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะก็เดี๋ยวรอชมกันนะครับ ไปละเดี๋ยวผมไปฟาร์มต่อก่อนนะครับ ช่วงนี้ขาดแคลนเงินทองสวัสดีครับ